ที่รักคะ ทำไมยังไม่นอนอีกอะคะ
พอดีผมต้องเคลียร์งานเนี่ย เอกสารต้องตรวจอีกเยอะเลย แต่ผมก็นอนนะ
โอเคค่ะ งั้นทำอะไรเสร็จแล้วก็รีบนอนนะคะ
ครับ การเลิกลาด้วยการทำเมินหรือทำตัวเย็นชาใส่อีกฝ่ายเป็นวิธีที่ได้ผลช้าเกินไป ดังนั้น ฉันจึงเลือกที่จะใช้วิธีที่ทำให้อีกฝ่ายเกิดความกดดัน
ครั้งเนี้ยเราต้องห่างกันตั้งหลายเดือน คุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ครับ คุณก็เหมือนกันนะ
งั้นฉันไปก่อนนะคะ
บาย คบกันมา5 ปี เราต้องอยู่ห่างกันบ่อยๆมันทำให้ฉันเกิดความคิดที่อยากจะเลิกกับเธอ เมื่อมีจังหวะ ฉันก็เริ่มที่จะแสดงความเป็นห่วง และกังวลใจหนักมาก ทำให้เธอคิดว่าฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ถ้าไม่มีเธอ จากที่ฉันวิเคราะห์ดูแล้ว การทำเมินหรือทำตัวเย็นชาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีแต่จะทำให้ความสัมพันธ์ยืดเยื้อไม่จบสักที
นี่ประชุมอยู่ ไม่รู้เรื่องไงฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คุณคะ โทรมาหาฉันทำไมตอนนี้คะ ฉันบอกว่าฉันกำลังประชุมอยู่
ทำไมอ่ะ ถ้าไม่มีธุระก็คือโทรไปไม่ได้ใช่ไหม คุณไม่สะดวกคุยใช่ไหมโอเคถ้าไม่สะดวกผมวางก็ได้
ไม่ใช่อย่างนั้น คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ อย่าโกรธเลยนะ แต่ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ
ผมทำงานยุ่งทั้งวันน่ะ ข้าวสักมื้อก็ยังไม่ได้กินเลย ผมก็แค่คิดถึงคุณอยากได้ยินเสียงคุณแค่นั้นเองอ่ะ
ฉันรู้แล้วล่ะค่ะ คุณคะ คืนนี้ฉันมีนัดกินข้าวกับลูกค้าของบริษัทนะคะ
กลับบ้านก่อน4 ทุ่มแล้วก็ห้ามไปกับผู้ชายคนไหนทั้งนั้นด้วย
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณ เพื่อนร่วมงานน่ะก็อยู่ด้วยกันเยอะแยะนะคะ
เพื่อนร่วมงานเหรอ ใช่ธันวาโต๊ะข้างๆปะ โอเค คุณอยากไปเที่ยวไหนก็เชิญเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณ
การทำให้อีกฝ่ายเกิดความกดดัน ใช้เวลาแค่เพียงสั้นๆได้ผลลัพธ์เร็ว ที่สำคัญไปกว่านั้น มันทำให้เธอคิดว่าฉันรักเธอ ขั้นตอนสุดท้าย ทำให้เธอรู้สึกว่าฉันไม่มีช่องว่างเลย โฟกัสอยู่กับแต่ตัวเธอเท่านั้น ฮัลโหล เมื่อคืนคุณรู้ไหมว่าผมเป็นห่วงคุณยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย คุณมัวทำอะไรอยู่
เมื่อวานดึกมากเลยอะค่ะ พอฉันกลับมาถึงห้องอะก็เลยหลับไปก่อน
คุณนอนหลับงั้นเหรอ แล้วทำไมคุณไม่บอกผม หรือว่าคุณไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นก็เลยไม่สะดวกที่จะบอกผม ผมเข้าใจถูกใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย เมื่อก่อนไม่เห็นจะงี่เง่าขนาดนี้เลย
อ๋อ ที่ผมให้คุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเนี่ย ผมผิดใช่ไหม แค่เพียงเท่านี้ ก็เพิ่มแรงกดดันที่จะทำให้เธอออกไปจากชีวิตผม
คุณไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ว่าเราสองคนน่ะ คงจะไม่เหมาะสมกัน งั้นเราเลิกกันเถอะ
มันผิดที่ผมเองแหละ ผมคงรักคุณมากเกินไป ตอนที่คุณไม่อยู่เนี่ย ผมกลายเป็นคนขี้ระแวง วิตกกังวลไปหมดทุกอย่าง ผมกลายเป็นเหมือนคนบ้าคนหนึ่ง ดีแล้วแหละ ขอให้คุณโชคดีนะ
ฉันขอโทษนะคะ งั้นเราไม่เลิกกันแล้วได้ไหมคะ
ขอโทษนะคะ เราไม่เลิกกันแล้วได้ไหม